สำหรับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะบอกถึงสิ่งที่ควรทำนะครับและไม่ควรทำนะครับเรามาพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับคืออันนี้ครับอันนี้คืออย่าหาทำเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับแบบผมเนี่ยภารกิจของมันนะครับ อาจจะฟังดูง่ายๆนะครับมันบอกว่าให้ไปหาแมวให้มันหน่อยนะครับฟังดูน่ารักมากนะครับสำหรับภารกิจนี้หาแมวนะครับแต่จุดที่แมวมันนะครับดันไปอยู่เนี่ยเป็นรังนะครับหรือถ้ำก็อบลินนะครับและการที่จะปลดล็อกถ้ำก็อบลินได้เนี่ยเพื่อนๆต้องมีทรัพยากรมากครับเงินแบบไม่ต่ำกว่าแสนนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคือถ้าเงินนะครับไม่เหลือพอที่จะแบบถมบ้านตัวเองได้เนี่ยอย่าหาทำนะครับ quest อันนี้เด็ดขาดนะครับอันนี้คือย้ำเลยนะสำหรับเริ่มต้นอย่าหาทำ quest นี้อ่านมและสิ่งที่ควรทำคืออะไรนมแน่นอนอันนี้คือไม่ควรทำแล้วสิ่งที่ควรทำนะครับถ้าเกิดเข้าเกมมา ก็ควรจะใส่โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดโค้ดไว้ให้นะครับผมตัวนี้หนึ่งอันนะครับ อย่าเว้นวรรคนะครับลบเว้นวรรคออก อ่ะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือใส่แล้วนะครับอันนี้ก็ reroll เหมือนกันนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยเพื่อนๆใส่สองโค้ดนะครับจะได้ประมาณสาม reroll นะครับสุ่มเผ่าอันนี้ผมว่าตอนเข้าเกมมาเนี่ยมันมันจะให้เราสุ่มอยู่แล้วนะครับผมผมไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับผมอ่ะถ้าใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ควรทำต่อไปนะครับผมจริงๆเอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเล่นมาสักพักแล้วนะครับหรือได้ดูคลิปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมอาจจะสอนข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วเพราะงั้นผมก็จะไม่ได้สอนแบบพื้นฐานสุดๆนะครับ จะสอนในระดับที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มย้ายไปโลกสองได้แล้วนะครับผมหรือวิธีไปโลกสองไปยังไงจริงๆเรียกว่าโลกสองไม่เชิงต้องเรียกว่าเมืองที่สองอ่ะเมืองที่สองถัดจากเมืองนี้นะครับผมเพราะงั้นสิ่งที่ควรทำนะครับก่อนที่จะไปอีกเมืองหนึ่งนะครับก็คือหา quest กีตาร์ก่อนอันนี้เนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วนะครับแทบไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาหานักกีตาร์ตรงนี้นะครับจุดที่เรามาซื้อเอ่อตะเกียงเนี่ยแหละครับกดคุยนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปหากีตาร์ให้กับเขาและกีตาร์อยู่ไหนนะครับ เดินมาตรงนี้ครับนี่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีไป เอากีตาร์ด้วยนะครับง่ายๆเลยครับอันนี้คือไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้อง ใช้เงินอะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น quest ที่แจกเงินเฉยๆเลยก็ว่าได้นี่เดินมาตรงนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆไปคุยกับคนที่ขายตะเกียงแล้วเนาะ ไหนวะลงไงวะ <laughs> ลงไงวะอ่ะนี่ จับพลูจับผีนะครับมาได้แล้วกีตาร์เนี่ยจะวางอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี่จะอยู่บริเวณตรงเมาส์นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับเพื่อนๆกดเก็บกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับและก็นำนะครับ ไปส่งนะครับ กับไอคนที่เรารับ quest มาเพื่อนๆอ่ะวิ่งครับตึ๊ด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 อ่ะส่ง quest เรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้นะครับพอเพื่อนๆเนี่ยทำ quest นะครับ ของตะลุงนะครับตะลุงเนี่ยเนี่ยบริเวณที่อยู่ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆทำ quest ไปเรื่อยนะครับเขาจะให้เราไปหา wizard นะครับผมนี่ wizard ที่อยู่ข้างบนตรงนี้อันนี้ผมขออนุญาต เอ่อไปเร็วๆนะนี่สมมติเพื่อนๆเดินตามทางมา นะครับเพื่อนๆจะได้มาคุยนะครับกับ wizard ตรงนี้นะครับ พ่อมดศาสตราจารย์ดับเบิลดอร์นะครับพอเพื่อนๆคุยเสร็จนะครับเพื่อนๆจะได้สิ่งนี้มานะครับเป็นประตูประตูนะครับอืมแล้วก็ให้เราเนี่ย warp ไปนะครับเพื่อไปฟาร์มบริเวณโลกสองนะครับหรือเมืองที่สองได้เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปแนะนำว่านะครับ อ่าอันนี้พูดถึงสิ่งที่ควรทำนะเอ่อจริงๆเพื่อนๆจะรับตอนไหนก็ได้นะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับมาที่ Index นะครับทุกครั้งที่เพื่อนๆเนี่ยค้นพบแร่ใหม่ๆนะครับอย่าลืมที่จะมารับตรงนี้ด้วยเนี่ยอันเนี้ยให้เงินดีมากนะครับผมรวมทั้งนะครับทุกครั้งที่เพื่อนๆเนี่ย craft อาวุธได้ใหม่ๆนะครับก็มารับด้วยนะครับอันนี้ให้เงินดีมากและทุกครั้งที่เพื่อนๆเนี่ยกำจัด monster ใหม่ๆได้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะมารับด้วยอันนี้ให้เงินดีมากนะครับผมอ่ะเราจะเริ่มนะครับสอนวิธีนะครับไปโลกสองแล้วว่าโลกสองเนี่ยควรทำอะไรนะครับหรือเมืองที่สองผมผมอาจจะเผลอพูดคำว่าเมืองกับคำว่าโลกสลับกันบ้างนะครับแต่เข้าใจว่ามันคือด่านที่สองนะครับอ่ะพอเพื่อนเนี่ยเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับผม เอ่อให้เราเนี่ยนะครับมาคุยนะครับกับตรงนี้นะครับนี่นี่พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ quest ของเราเหมือนเดิมนะครับตึ๊ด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 นี่ครับ ให้เรานะครับเอออันนี้เนี่ยเพื่อนๆจำเลยนะผมจะบอกสิ่งที่ควรจำนะครับว่า quest โลกสองเนี่ยอันไหนจำเป็นบ้างอันนี้จำเป็นนะครับพยายามมารับกับลุงแกเรื่อยๆนะครับพยายามมารับเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่อันนี้มารับเรื่อยๆนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปขุดหินนะครับหรือขุดแร่อันนี้ก็จำเป็นนะครับพยายามมารับเรื่อยๆนะครับแต่แต่เหมือนอันนี้จะรับได้แค่รอบเดียวนะอืมรับแค่รอบเดียวแต่ใช้เวลาทำนานครับ แล้วก็อันนี้ครับมารับเรื่อยๆซึ่งแกเนี่ยจะให้เรานะครับไปหา นายทหารนะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้แหละเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขึ้นก็ได้ครับ อืมจริงๆมันจะให้เดินไปตามทางนะครับ อืมแต่ผมจะใช้สูตรลัดนะครับปึ๊บปึ๊บ อันนี้นะครับขึ้นเขามานะครับ ให้เราไปคุยกับ กัปตันใช่ป่าวะน่าจะเป็นกัปตัน อืมหรือหัวหน้าทหารนะครับนี่ เราก็ทำ quest นะครับรับตรงนี้เรื่อยๆอ่ะจำไว้นะอันนี้ เอ็น พี ซี หนึ่งตัวที่เราต้องมาทำ quest เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำไม่ได้นะครับแล้วก็ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งตัวครับ ให้เรามารับเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำไม่ได้จำนะครับอ่าที่ world สองหรือเมืองสองจะมี เอ็น พี ซี หลักๆสี่ตัวนะครับสี่ตัว จำไว้อันนี้ตัวที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อันนี้อ่ะ อันนี้นะครับตัวที่สองกัปตันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับ อันนี้ตัวที่สี่นะครับนี่คือสี่ตัวหลักนะครับ ที่จะให้เงินอันมหาศาลแก่เรานะครับช่วงที่เราทำ quest นะครับหรืออยู่ใน world นี้นะครับผมอ่ะและส่วนเพื่อนๆเนี่ยมา world นี้นะครับผมแนะนำนะครับ ช่วงที่เอ่อฟาร์มนะครับ อ่าช่วงที่ฟาร์ม ถ้าเพื่อนๆเนี่ยโชคดีนะครับ สมมุติขุดไปเรื่อยๆเนี่ยขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเจอแร่นะครับ แร่แบบอย่างดีนะครับ อย่างดีอ่ะสมมุติขุดไปเรื่อยๆนะครับ เจอแร่แบบอย่างดีนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดู สมมุติว่าได้แร่แบบนี้หนึ่งอันนะครับ ย้ำว่ามีแค่หนึ่งอันหรือสองอันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะเราจะไปทำดาบนะครับ ไม่ใช่ดาบดิ มีดอ่ะเราจะไปทำมีดอย่างดีนะครับ กันเออถามว่าทำไมต้องทำมีดอย่างดี ผมรู้สึกว่าการที่ อ่าแน่นอนครับว่าแร่อันเมื่อกี้เนี่ยมันหายากมาก ถ้าเราสามารถ ทำมีดของมันได้เนี่ยจะดีมากนะครับ แล้ววิธีทำมีดก็ง่ายๆครับ สองชิ้นนะครับ แล้วก็อะไรก็ได้อีกชิ้นหนึ่งเข้าไปนะครับ พยายามนะครับ อย่าโอเค วิธีการ craft เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้อาวุธชิ้นนั้น craft ออกมาแล้ว อันไหนเป็นวัตถุดิบหลัก งงไหม คือถ้าเพื่อนๆใส่อันไหนอ่ะมากที่สุด สมมุติว่าอันเนี้ยผมใส่ไอนะครับ สองชิ้น ผมใส่ emerald นะครับ แค่ชิ้นเดียว สิ่งที่ผมหลอมออกมา มันก็จะได้เป็นไอนะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆจะได้อันนี้ออกมานะครับ นี่ แต่ถ้าเพื่อนๆทะลึ่งนะครับ ใส่ emerald เยอะกว่านะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆทะลึ่งใส่ emerald เยอะกว่าสองเม็ด และอันนี้ไปเม็ดเดียวนะครับ อาวุธที่ได้นะครับ ก็จะเป็น emerald ไม่ใช่อันนี้นะเพราะงั้นเราจะให้อันนี้เป็นวัตถุดิบหลัก ใส่สองชิ้นนะครับ แล้วก็อะไรก็ได้อีกอ่ะอาจจะเป็นอันนี้เกลือก็ได้ครับ อืม เราจะเน้นเอามีดก่อนนะครับ เพราะว่ามีดนะครับ อันนี้เนี่ยดีมากนะครับ สามารถฟาร์มโลกสองนะครับ ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามาโลกสองนะครับทำมีดอันนี้ก่อนนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสู้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และมันใช้วัตถุดิบน้อยมากนะครับ เพราะว่าอาวุธนะครับ ยิ่งชิ้นใหญ่ของเกมนี้เนี่ย อาวุธยิ่งชิ้นใหญ่นะครับ มันจะใช้เนื้อนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันต้องใช้เนื้อวัตถุดิบเยอะมากนะครับ ระดับสิบก้อนนะครับ ถึงจะได้พวกดาบขึ้นไปนะครับ หลายคนอาจจะติดปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยทำไมตัวเองแบบว่าพยายามคราฟชุดแล้วได้ได้ชุดกระจอกนะครับ เอาง่ายๆชุดของเกมนี้นะครับ หรืออาวุธของเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับ อันที่หนึ่งผมเรียกว่าเล็กสุดแล้วกันอะเกาะเล็กเกาะกลางเกาะใหญ่นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ มันมีสามระดับ เริ่มที่ระดับแรกนะครับอะดูของคนนี้ก็ได้เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆแบบเสื้อกั๊กเนี่ยเห็นไหม ดูของคนที่เขาตัวสีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นเสื้อนะครับ อันนี้เนี่ยเขาใส่วัตถุดิบนะครับ ในการหลอมอ่ะน้อย แต่ถ้าเพื่อนๆใส่เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้ อืม สมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่วัตถุดิบค่อนข้าง เยอะนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยคือเกาะระดับเบานะครับ นี่คือเกาะระดับเบาสุดนะ อืม แต่ถ้าเพื่อนๆใส่เข้าไปอีกสัก นิด นี่อันนี้จะเป็นเกราะระดับกลางครับ เห็นไหมอันนี้คือเกราะระดับกลางแล้วนะเนี่ยมันคือเกราะระดับกลางนะครับก็จะมีซามูไรอ่ะใครเบียวซามูไรก็จัดไปนะครับแต่ถ้าใครที่อยากได้เกราะใหญ่กว่านี้อีกนะครับก็ต้องใส่เนื้อเอ่อวัตถุดิบนะครับเยอะกว่านี้ อันนี้ผมอาจจะไม่พออ่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ heavy คือมันต้องใส่เยอะมากอ่ะจนกว่าจะได้ระดับที่ผมใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีระดับ heavy นะครับก็คือต้องใส่เยอะมากๆนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบก้อนนะครับรวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบก้อนเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้นะครับ เกราะแบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเนี่ย เกราะแบบที่ผมใช้อยู่คือระดับ heavy นะครับคือคือเอาง่ายสรุปอีกทีนึงถ้าเรายิ่งใช้วัตถุดิบนะครับในการหลอมน้อย เราอาจจะได้เกราะระดับเริ่มต้นแต่ถ้าเราใช้วัตถุดิบในการหลอมเยอะขึ้นมาเพื่อนๆจะได้เกราะระดับกลางแต่ถ้าใช้วัตถุดิบในการหลอมเยอะมากๆนะครับก็จะได้เกราะระดับใหญ่สุดนะครับก็คือระดับ heavy นะครับมันก็จะดูหนาๆนะครับเนี่ยหนาๆแบบที่ผมใช้อยู่อ่าแต่ถ้าใช้แบบวัตถุดิบในการหลอมน้อยเกราะมันก็จะบางๆแบบนี้เนาะและความหนาความบางของเกราะมันช่วยอะไรแน่นอนครับว่าเกราะยิ่งหนา ยิ่งเอ่อมีคุณสมบัตินะครับต้านทาน damage damage นะครับได้มากยิ่งขึ้นอ่านะครับผมตามนั้นตามนั้นนะครับผมอันนี้จบไปแล้วนะสำหรับสิ่งที่ควรทำนะครับ สิ่งที่ควรทำอ๋อแล้วช่วงหลังๆนะครับช่วงหลังๆ เอ่อแรกๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ pickaxe นี้เนาะ หนึ่งหมื่นสองหมื่นเนี่ยอ่ะมันยังถือว่าแบบใช้ไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ถ้าเริ่มแบบว่าใช้ pickaxe นี้นะครับเนี่ยสีเขียวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใช้ในส่วนของหลอด potion แล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะขุดแบบเน้นทำเวลาเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมีหลอด potion นะครับหลอดที่ผมจำเป็นนะครับสุดเลยนะครับอันนี้ครับห้าร้อยซื้อมาครับยังไงก็คุ้มครับสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ quest goblin นะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าไปตรงไหนนะครับเผื่อใครอยากทำนะอันนี้คือย้ำนะว่าไม่ควรทำแต่ถ้าอยากทำก็จะบอกนะครับ <laughs> ก็จะบอกนะครับนี่ ให้เพื่อนมาตรงนี้กันครับหลังร้านค้าตรงนี้นะครับ ให้ปีนไปเรื่อยๆครับเราจะเจอรังกรอบบินนะครับอันนี้เนี่ยแนะนำว่าทำช่วงหลังเกมหรือท้ายเกมสุดๆนะครับคือถ้าไม่ late จริงอย่าหาทำนะครับ อ้าว เดี๋ยววะ เดินมาเริ่มหลงแล้วเมื่อกี้ผมอาจจะมีช่วงอ่ะนี่นะครับนี่คือจุดกอบบินนะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับนี่นี่ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยถามว่ามันเปลืองทรัพยากรยังไงนะครับมันจะให้เราเนี่ยเอาของมาให้มันแรกๆเนี่ยอาจจะแค่แบบ ห้าพัน โกนะครับ แล้วก็เอาแบบเอ้ยเอา diamond มาให้ฉันหน่อยแล้วก็เงินอีกหมื่นนึงอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับตอนนี้ผมก็ยังติดมันอยู่นะครับคือไม่มีเงินนะครับมาทำ quest ตัวนี้ต่อแล้วนะครับใช้เงินเยอะมากนะครับอืมอ่ะส่วนถ้าใครยังมาไม่ถูกนะเดี๋ยวผมอันนี้ให้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ จุดที่เรา spawn ออกมาไหนวะ จุดที่เรา spawn ออกมาอ่านี่ไงจุดที่เรา spawn ออกมานะครับ เรา spawn ที่จุดนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ เอ๊ะเรา spawn ที่จุดนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะ วงกลมไว้ให้และจุดที่ทำ quest นะครับเป็นจุดนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมผมผมจะทำ mark นะครับไว้ให้ในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับว่าเราต้องเดินมาอย่างนี้นะครับผมแนะนำว่าหลังเกมจริงๆนะถึงจะมาเอ่อ late game แบบคือเพื่อนๆเนี่ยต้อง late game จริงๆถึงจะมาทำ quest นะครับกอบบินตัวนี้เนาะนี่น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมด ที่ผมสามารถถ่ายทอดได้แล้วนะครับผมส่วนแมวอ่ะแมวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูก็ได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ย ทำ quest กอบบินตัวเนี้ยเสร็จนะครับเขาจะปลดล็อก ถ้ำให้เรานะครับ นี่เห็นไหมถ้ำ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีตัวสลงสลามนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกนะครับ น้ำตกตรงนี้ แล้วก็ไปตรงไหนวะ นี่แมวนะครับแมวอยู่นี่ครับโอ้โห มาอยู่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มาอยู่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับที่ดีๆมีให้อยู่ไม่อยู่มาอยู่ตรงที่หายากซะด้วย <laughs> กูอย่างชอบเลยแมวตัวนี้